สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้พวกเราตัวมัม หมูกระทะย่างไห้นะคะ จะมาสอนทำวิธีการทำหมูกระทะนะคะ อุปกรณ์และวัตถุดิบมีดังนี้ค่ะ
หนึ่งนะคะจะเป็นผักกะหล่ำค่ะสองถั่วงอกนะคะสามวุ้นเส้นค่ะสี่แครอทนะคะห้าหมูค่ะ
เอ่ออุปกรณ์ในการทำนะคะ ก็จะมีที่คีบหมูค่ะ แล้วก็ที่คีบผัก แล้วก็จะมีเตาที่เอาไว้ย่างหมูค่ะ แล้วก็หม้อต้มที่เอาไว้ต้มผัก แล้วก็วัตถุดิบอื่นๆ แล้วก็จะมีถุงซิปล็อกที่เราเอาไว้ใส่น้ำจิ้ม และนี่เลยค่ะ ตัวกล่องที่เราเอาไว้ใส่หมูกระทะที่เราทำเสร็จค่ะ
ใช่
เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ไปกัน เราก็จะนำผักกะหล่ำนะคะ มาลวกในน้ำต้มที่เดือด ขั้นตอนนี้ทุกคนต้องระมัดระวังนะคะ เพราะว่ามันอาจจะทำให้ลวกมือเราได้ ต้องสำหรับเด็กหรือใครที่อยากทำกินเอง ก็ต้องมีผู้ปกครองคอยช่วยนะคะ แล้วเราก็จะต้มผักทิ้งไว้นะคะ เอ่อผักประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีหรือตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ
และตอนนี้นะคะเรากำลังต้มต้มผักได้ที่แล้วนะคะ ทุกคนเอาตามที่เราชอบเลยนะคะ ส่วนร้านเราก็จะเป็นให้แบบผักกรอบๆนิดนึงนะคะแล้วก็จะนำผักมาพักไว้ตรงที่ใส่อันนี้นะคะ ทุกคนต่อไปนะคะ ส่วนที่สองก็คือถั่วงอกนะคะนำลงใส่แอร์หม้อเลยค่ะ อันนี้ก็ต้มน้ำเดือดให้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ใส่ถั่วงอกลงไปก็จะเป็นถั่วงอกที่ลวกเสร็จแล้วนะคะ ดูให้ได้ที่นะคะทุกคนส่วนของเราก็จะกรอบๆสุกๆเหมือนเดิมนะคะส่วนต่อไปนะคะจะเป็นแครอทค่ะ ใส่ลงลวกเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนตั้งน้ำให้เดือดเหมือนเดิมนะคะนี่ก็ได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะตักขึ้นมาพักไว้นะคะ แล้วก็จะเอาวุ้นเส้นลงค่ะ ต้มน้ำให้เดือดเหมือนเดิมนะคะ วุ้นเส้นก็ลวกให้พอประมาณนะคะ ไม่ต้องนาน เพราะว่าเส้นจะอืด เออจะอืดจะไม่อร่อยนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเลยนะคะ ทุกคน
หลังจากวุ้นเส้นสุกได้ที่พอประมาณแล้วเราก็จะมานำนำมาพักไว้ในน้ำนะคะ เพื่อไม่ให้เส้นมันเหนียวติดกันนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นนำหมูที่เราหมักไว้สูตรพิเศษของร้านเรา เอามาย่างในกระทะ ที่ร้อนร้อนมากเลย ย่างจนกว่ามันจะสุกนะคะ แล้วเราก็ค่อยเอาไปจัดใส่จานหรือกล่องที่เราเตรียมไว้ได้เลยค่ะ พอหมูสุกได้ที่แล้วเราก็จะนำหมูมาใส่กรุบไว้เพื่อที่จะได้นำไปจัดใส่กล่องที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นะคะ
สวัสดีครับ ครับผมมีทีนี้มาในช่วงการจัดแพ็กเกจนะครับผม ซึ่งแพ็กเกจของเราเนี่ยจะราคา สี่สิบเก้า บาท เราไปจัดกันเลยไหมครับ ชั้นแรกของเราจะเป็นผักกาดก่อนครับ แน่นๆเลยจ้า ครับผม ต่อมาครับจะตามด้วย วุ้นเส้นก่อนครับ ใครนะที่สายวุ้นเส้นครับ ไม่พลาดไม่ได้นะมาสั่งต้องสั่งร้านเราเท่านั้นนะตัวมัมครับให้แบบมัมมัมเนี่ย ครับผม <coughs> ตามตามจะตามด้วยถั่วงอกตามเลยครับ จะว่ากันไปนะถ้าถ้าใครมาสั่งของเราเนี่ยถ้าไม่ชอบผักส่วนไหนก็บอกก่อนได้นะครับคือประประเด็นหลักของเราจะอยู่ประมาณนี้นะครับกี่หลักและเราจะตกท้ายด้วยแครอท เป็นไงครับสีสัน น่ากินขึ้นเยอะ แน่ตามด้วยสุดท้ายหมูนี่ขาดไม่ได้แน่นอนไม่นั้นเราจะเป็นหมูกระทะได้ไง ครับผมหน้าตาสุดท้ายก็จะประมาณนี้ ในราคา ที่บอกข้างต้นก็คือสี่สิบเก้าบาท